ใส่ไปเลย
ตอนหน่อยมาชิมกันดู
เอาตรงนี้มันใส่ ปูยางมั่นเลย อันนี้แบ่งไว้ แยกไว้ต่างหาก อืม
กรองเอาน้ำแรกบ่ครับนี่
แม่น
เพื่อหยัง
เพื่อเอา เนื้อปูกับมันปู ที่โขลกไว้เมื่อกี้บ่ต้องใส่น้ำหลาย
อืม ครับ
เราสิกรองแค่สองน้ำ อันนี้คือน้ำแรกก่อน
อืม ที่ตั้ง
ใส่น้ำหลายมันสิบ่แข็งเดะ
มันบ่แข็งบ่
อืม
บัดนี้เราสิตำอีกบ่นี่
ตำอีกรอบนึงแต่ว่าใส่น้ำหน่อยกว่าเก่า
อ๋อ ครับ เอากากลงไว้นี่เพื่อที่ได้ตำอีกรอบสองบ่ครับ
แม่น
อ่ะ
อันนี้คือน้ำที่
เลือก น้ำ
ยังเป็นน้ำแรกอยู่
น้ำแรกนะ
นี่แบบข้น
ถึง
ปูนาเกี่ยวข้าว
มั่นหลาย
ยังมั่นเลย
อืมอันนี้คือ เข้มข้นเลยล่ะ
เข้มข้นเลยค่ะ
อืม
น้ำแรกผ่านไป
อันนี้คือเนื้อปูน้ำ
น้ำเนื้อปูค่ะเดี๋ยวตอนนี้ต้องเอาไป ตั้งไฟอีก
อันนี้คือตำครั้งที่สอง
โอ้ครั้งที่สอง ตำปูแล้วที่ได้ตำปลา
เนื้อปูมันกระเด็นนะครับตำแห้งบ่ได้ฉะนั้นสิ่งที่เอากันได้คือนี่ครับ ถุงปกตินี่ครับ
จับยังไงคะพี่จอง
กันเลยครับ กันตำแล้วก็ตำโขกโขกโขกอีกทีนึงนะครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องถุงที่กัน เนื้อปูกระเด็นใจนะครับต้องเอาถุงพลาสติกคลุมแบบนี้นะครับ อ่ะเปิดเลยครับ อันนี้คือรอบสองครับผม อ่าเอาน้ำ
เอาน้ำมาใส่ สิบ่ใส่หลายส่ำรอบแรก แค่นี้พอ
อืม
มันสิบ่แข็ง
โคเล่โคเล่
โคเลโคเล
อันนี้ครับอืม
โอเค
รอบสอง
ก็ยังข้นอยู่ ใส่จั่งซี้ได้ไหม
หลังจากที่กรองน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็เอามาตั้งไฟครับ
เทมันลงไปพร้อม
อืมนี่คือ ของดีเลย
ถ้าเบิ่งตอนมันเดือด
โอ้โห
ปิดแก๊ส
มันปูไหม อืม อันนี้คือ เหลือแต่เนื้อปูแข็งๆแล้วครับพี่น้อง
ต้มแล้ว
อ่า
หอดย่างปรุง
มีอะไรบ้างครับ
ข้าวคั่วคั่วเองเพราะว่ามันหัน
อืมขัวเองตีตามมังหันเนาะ
แม่นจ้ะใส่ไปเลย
อืม ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
อืม
นี่วิธีเสียบคือต้องเคาะหม้อ
อืม อันดับสอง
ผงชู
แป้งนัว
แป้งมันสำปะหลัง
อืม ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
ครับอืม อันดับสาม
พริกป่น
อืม
หอมบ่คั่วเองไงนี่หอมบ่ อ๋อลืมไปกล่องบ่มีกลิ่นตายแล้ว
หมกทีนี่ โอ้ หน้าตา กำลัง ได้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 
น้ำปลานิดหน่อย
อืมเหยาะลงไป อ่า
โคเล่กันจะเข้า
อืม
บัก
ต่อไปคือ
บักนาว
อืม อืม ต่อไป โอ้โหนี่ว่าที่ซอยไว้เนี่ยเนาะ
เมน
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป ผักชีฝรั่ง
อืม
ชีไทย ต้นหอม มักใส่หลายๆจังซี่
อืม อือหือ นี่คือลาบปู
เดี๋ยว แมนที่นี่
น้ำอันนี้คือ
น้ำมันปูที่ต้มไว้ว่าหันนี่กรองออก
ครับ อืม
ตักเอาแต่มันข้างหน้ามันจักหน่อย
อืม
เห็นบ่คือมันกุ้งบ่
ครับ
ใส่ลงไปหน่อยนึง
อือหือ โอ้โห ช้อนหน่อยมาชิมกันดู ไหนลองชิมหน่อย
ชิมหน่อยมันบ่แซ่บต้องชิมหลายๆ เป็นจั่งใด
อือหือ สุดยอดเลย นี่ครับคือลาบปูเสร็จสมบูรณ์แล้ว
เตรียมหาผ้าขาว
เตรียมเสิร์ฟครับอืมหาปลาเขาเลยทีนี้เฮ้า อ่านี่ครับ อันนี้ลาบปู อันนี้ ป่นปลา อ่า นี่ผู้ไปไต่มาขึ้น
มาครับพี่น้อง กินข้าววันนี้
เออ เป็นได นี่นี่ผู้เซียนนี่เนี่ยเซียนจับปลาจับปูครับพี่น้อง
แซ่บครับแซ่บ
เออเอา
มามากครับ
อืม มา
มาพี่น้องกินหอมกันนะครับวันนี้
อ่าอ่าโอเคเห็นไหม
ได้กินโดนๆครับเดี๋ยว
อืม อืมผักเข้าไปเนี่ย
ครับผม
บักเขือ อืม
ยัดใส่หลายไว้มันแย่นความแซ่บครับ
แซ่บป่ะ อืมเพราะเป็นตะข่านไตเนาะปูเนาะ อืม พวกน่ะ
นี่ครับมังหากินกับว่าไกลหรอกที่กับเฮี้ยนนี่ละ
คุย อืม โอ้พวกน่ะ เอาคำยังไง
โอ้ยแย่นครับ
อืม
เลี้ยงมาเลย
แค้นผู้ไหนบอกมาแค้นไผ
สิไปล่ำแทนให้
แค้นปูบอกอืมมาเลยมาแรง
แค่ปูหามันอยู่มาแรงแซ่บหลาย
เออเออเอาที่ไหน